รัฐสภาลุ้นจนองค์ประชุมครบนะครับ แล้วก็เปิดถกเรื่องการแก้มาตรา 272 เพื่อจะปิดสวิตช์สวนะครับมีการสั่งเลื่อนการประชุมร่วมรัฐสภาออกไปครับ ประธานสภาปิดการประชุมทันทีครับ หาข้อยุติปมทบทวนเสนอชื่อนายกซ้ำไม่ได้ ต่อมาในวันที่ 4 สิงหาคมหลังจากจบวาระแรกในการโหวตเลือกนายกไปก็ประชุมวาระที่ 2 ครับปรากฏมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นการสั่งปิดการประชุมอย่างกระทันหันซึ่งสสสมัยแรกก้าวไกลหลายคนเนี่ยบอกไม่เห็นด้วยเพราะว่าเปลืองงบประมาณครับในการเข้ามาประชุมเปลืองน้ำเปลืองไฟเปลืองแอร์เปลืองค่าเดินทางการยุติการประชุมแบบนี้มันก็ไม่ได้หารืออะไรอีกต่อไปแล้วและมันทำไปเพื่ออะไร หรือนี่เป็นนิสัยถาวรที่แก้ไม่ได้ของการตัดสินใจทางการเมือง ของบรรดาพรรคการเมืองเก่าแก่รุ่นรายครามนะครับ มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมากมายว่าทำไมประธานรัฐสภาเนี่ยต้องเป็นของก้าวไกลเกิดขึ้นแล้วในวันนี้เพราะไม่เชื่อมั่นใน วันมูฮัมหมัดนอมัทานะครับซึ่งเป็น คนที่มาจากพรรค ในกิ่งก้านพรรคที่หลายคนเชื่อว่าเป็นสาขาของเพื่อไทยสายตรงทักษิณเช่นเดียวกันนะครับ รัฐสภาลุ้นนะครับในช่วงเช้าอันนี้ยังไม่เกิดเหตุนะครับประมาณ 10 โมงเช้าครับไปกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวสสนะครับแล้วก็สว ลุ้นจนองค์ประชุมครบนะครับแล้วก็เปิดถกเรื่องการแก้มาตรา 272 เพื่อจะปิดสวิตช์สวนะครับ ญัตตินี้วาระนี้แน่นอนว่านำเสนอโดยพรรคก้าวไกลอย่างหลังจาก เลือกนายกไม่ผ่านต้องไปพึ่งเสียงสวนะครับ 10 โมงเช้า 4 นาฬิกามีรายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยจะมีวาระการพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 นะครับเพื่อปิดสวิตช์สวซึ่งก็แค่หารือกันนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปออกสิทธิ์ออกเสียงในการแก้กฎหมายเพื่อปิดสวิตช์สวนะครับซึ่งสวจะล่มเนื่องจาก เวลาล่วงเลยมาครับ 10:05 น.มีสมาชิกวุฒิสภาแสดงตนเข้าร่วมประชุมแค่ 49 คนจากทั้งหมด 249 คนโดยเปิดการประชุมได้เนี่ยต้องมีสมาชิกรัฐสภาแสดงตนเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่คือจำนวนนะครับ 374 คนจากทั้งหมด 747 คนจึงอยู่ที่ประธานสภาครับจะรอถึงกี่โมงกี่ยามเพื่อรอให้ครบการประชุม ขณะที่ประธานรัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมัทาระบุว่ายังรอได้อีกสักพักหนึ่งส่วนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ลุกขึ้นบอกกับที่ประชุมครับ บอกผ่านประธานสภาไปบอกว่าขอให้ประธานสภากำชับให้สวเข้าห้องประชุมเสียทีเถอะครับช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องอุปกรณ์เช่นปากกาเป็นต้นเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาถึงแล้วครับแต่ว่าไม่เข้าประชุมสักทีนะครับ ตนเนี่ยได้ยินการหารือกันว่าลงชื่อไปแล้วจะถอนชื่อออกอย่างไรจึงขอให้ประธานสภากำชับว่าเมื่อลงชื่อแล้วเนี่ยจะถอนชื่อออกไม่ได้นะครับหรือว่าสวเนี่ยเขียนชื่อไม่เป็นผมและเพื่อนสสเนี่ยพร้อมอำนวยความสะดวกครับมีปากกาอะไรก็มีให้พร้อมให้ยืมด้วยนะครับ เดี๋ยวประชาชนจะงงว่าที่ประชุมรัฐสภารออะไรกันรอสวนะครับตอนนี้มากันกี่ท่านแล้วครับ 49 ท่านจริงๆแกร้องกรี๊ดแกบอกว้าย49 ท่านด้วยนะครับรายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้เนี่ยมีการลุ้นว่าการประชุมรัฐสภาจะล่มหรือไม่ล่มครับถ้าล่มก็ถือเป็นการประชุมรัฐสภาล่มครั้งแรกครับของสภาชุดที่ 26 ประมาณ 10:22 น.ครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาระบุว่าที่ประชุมสามารถเปิดได้แล้วนะครับมีองค์ประชุมครบ376 คนครับคือจริงๆคุณวิโรจน์เขาบอกว่าเนี่ยไปยืนออะไรข้างหน้าเซ็นชื่อไม่เป็นกันหรือไงปากกาไม่มีเดี๋ยวจะให้ยืมนะครับ มากันแล้วเนี่ยเข้าสักทีเลยครับไปยืนอกันอยู่ทำไมอ่ะข้างหน้านะครับไม่มีประโยชน์ สุดท้ายก็เปิดได้นะครับเปิดได้แป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับ มีการสั่งเลื่อนการประชุมร่วมรัฐสภาออกไปครับ ประธานสภาปิดการประชุมทันทีครับ หาข้อยุติปมทบทวนเสนอชื่อนายกซ้ำไม่ได้นะครับก็ไม่ได้หารือกันต่อนะครับการสั่งเลื่อนในวันนี้เมื่อกี้เนี่ยผมอ่านไปว่าเปิดประชุมกันได้ประมาณ 10:20 น.นะครับ ปรากฏ วันเดียวกันนี้ครับประธานสภา วันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับทำหน้าที่ในวันนี้วาระที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันคือการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ครับปิดสวิตช์สวทั้งนี้ที่ประชุมใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงครับเพื่อรอให้องค์ประชุมครบตามที่ผมรายงานไปแล้วจึงสามารถเปิดประชุมได้นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อนะครับและพรรคก้าวโฆษกพรรคก้าวไกลได้เสนอยติด่วน เพื่อให้ทบทวนมติรัฐสภากรณีเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่30นะครับ คือคุณพิธาเนี่ยเสนอยติแทรกวาระการประชุมเข้ามานะครับ โดยที่ประชุมได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางครับจนไม่สามารถหาข้อตกลงระหว่าง สภาได้ก็จะมีทั้งสสและสวนะในวันนี้ทำให้ประธานสภาครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาใช้อำนาจตามข้อบังคับที่22ครับสั่งเลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อน นะ สั่งปิดการประชุมทันทีครับในเวลา 11:20 น.ใช้เวลาเปิดประชุม วันนี้นะครับ ประมาณ1ชั่วโมง นะครับและปิดการประชุมไปเลย นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประชุมล่มครั้งแรกนะครับในการประชุมสภาชุดที่26นะฮะเน้นย้ำอย่างนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580